สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะวันนี้ครัวบ้านๆของเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาผัดข้าวไข่นะคะ ไข่กับเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้แข็งนะคะ ค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมซอยนะคะ กระเทียมซอย10 กลีบค่ะ วันนี้เราใช้กระเทียม ศรีสะเกษนะคะ10 กลีบนะคะ ให้หอมๆคั่วให้หอมนะคะ จากนั้นเราจะใส่เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้หั่นเต๋านะคะ1 กำมือค่ะ หั่นเต๋านะคะเต้าหู้ ไข่ค่ะ ไข่นะคะ ใส่ลงไปให้หอมๆไข่1 ฟองนะคะ ลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดกับเต้าหู้ค่ะ ข้าวผัดไข่เต้าหู้นะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ลองทำดู ลองทำดูนะคะ แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน ละค่ะ ไข่นะคะ ไข่ของเราสีสวยนะคะ แล้วก็จะใส่ข้าวนะคะ ข้าวลงไปคลุกเคล้านะคะ ข้าววันนี้150 กรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ สีสวยนะคะวันนี้ <laughs> ใส่น้ำปลาค่ะ ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาตาหอยนางรมนะคะ วันนี้น้ำปลาของเราดีค่ะ หอมค่ะ ประมาณสัก2 ช้อนนะคะ2 ช้อนโต๊ะนี่นะคะ อันนี้ก็ซีอิ๊วนะคะ หรือว่าซอสก็สัก1 ช้อนชาค่ะ โดยประมาณนะคะ ผัดข้าวให้เม็ดกลมนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ สีสวยนะคะข้าวของเรา สวยด้วยไข่สวยด้วยเต้าหู้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ผัดข้าวให้เม็ดกลมนะคะถึงจะอร่อยนะคะเทคนิคของการผัดข้าวนะคะต้องเม็ดกลมค่ะถึงจะอร่อย เราจะเติมผักใบเขียวหน่อยนะคะผักใบเขียวผักใบเขียววันนี้ก็คือ อะไรคะ นี่ค่ะ ต้น เขาเรียกอะไรกะเพรากะเพรานะคะใส่ลงไปค่ะหอมค่ะอร่อยนะคะ เติมใบเขียวไปหน่อยหนึ่ง สีข้าวผัดจะได้สวยๆ ผัดข้าวให้เม็ดกลมค่ะถึงจะอร่อยกระเด็นกระดอนค่ะ <laughs> เทคนิคของเราก็คือผัดข้าวให้เม็ดกลมนะคะแล้วก็กระเด็นกระดอนค่ะ เขาเรียกอะไรกระเด็นกระดอนให้มันสะดุ้งอะค่ะ นะคะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ใครเรียกใช้ภาษาเพราะๆบอกมาหน่อยนะคะ <laughs> จะได้ใช้ให้ถูกค่ะ เอาละค่ะจะชิมนะคะลองชิมดูนะคะว่ามันอร่อยแค่ไหน อร่อยค่ะ ชิมด้วยกันนะคะ <laughs> อร่อยนะคะ ใครชอบน้ำตาลก็น้ำตาลเติมไปหน่อยได้ค่ะอร่อยค่ะ รสดีค่ะ แล้วค่ะเราจะดับไฟนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมจัดเสิร์ฟนะคะ จัดเสิร์ฟค่ะ จัดเสิร์ฟค่ะข้าวอร่อยอร่อยหอมหอมผัดแล้วกินเลยนะคะ กินพอดีค่ะไม่ต้องกินเลย อร่อยมาก ข้าวผัดไข่กับเต้าหู้นะคะ สีสวยงามค่ะ สีสวยงามนะคะ จัดเสิร์ฟค่ะ จัดให้สวยๆจัดให้น่ากิน คว่ำลงไปเลย นะคะ นะคะสวยงามค่ะ ข้าวผัดไข่กับเต้าหู้นะคะ จัดด้วยวางโชว์ไว้หน่อยวางโชว์ไว้หน่อย จัดด้วยแตงกวาค่ะ นี่แตงกวานะคะ เรียงให้สวยงามจะได้กินรูปแบบของการจัดอาหารนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิ่งจูงใจให้น่ากินไม่กินอะไรเนี่ย แตงกวาค่ะ แตงกวาแล้วคะนี่มะนาวค่ะ <laughs> มะนาวหั่นบางๆนะคะเปรี้ยวจี๊ดๆค่ะ อร่อยค่ะ นะคะวางเรียงไว้นะคะเวลากินแล้วมันก็จะก๊อบก๊อบเปรี้ยวๆจี๊ดๆอร่อยมากกินกับมันๆนะคะ จากนั้นก็จะเป็นโหใบโหระพาค่ะ นะคะ สัก3กิ่งอันนี้ที่บ้านเราปลูกเองนะคะเพิ่งเด็ดมาจากต้นใหม่ๆสดๆค่ะ นะคะ เอาละค่ะ เรียงให้สวยงาม จากนั้นก็จะเป็นอะไรคะสีม่วงอะค่ะ ทำให้ผมดกดำค่ะ อัญชันค่ะ เรียงไว้สัก5ดอกนะคะอัญชัน ให้สีสันสวยงามค่ะ เรียงด้านนี้มั่ง จะล้นจาน อ่ะปักนี่ไว้สักนิดนึงให้สวยงาม ตรงกลางให้สวยงามนะคะ อัญชันสักดอกหนึ่ง ละค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ข้าวของเราก็น่ากินแล้วค่ะ <laughs> กินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันค่ะ นี่ค่ะสำเร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะที่สำคัญนะคะเราชอบคนติดตามค่ะไปกินด้วยกันค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามให้เรานะเดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ โชว์ค่ะโชว์ โอเคค่ะสวยงามค่ะสวัสดีค่ะ